เห็นป่ะเนี่ย
กล้องเยอะ
เห็นพี่วัดเปล่า
มาพอหินตามุมสูง
ใครอ่ะ
เจ๊จิ๋ว
คุณเมย์คุณเดือนที่วัด
มากับเพื่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึงเปลี่ยนกล้อง
คุณเมย์หินตาเป็นไงบ้างคะ
ฮัลโหล
หินตาเหรอคะ โอ้โห
หินตาในระยะไกล
ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิตมหัศจรรย์มาก
แล้วทำไมถึง
แปลกตา
ทำไมใหญ่จังเลย
กล้องเหรอนี่วัดเนี่ย
นิดหนึ่งนิดเดียว
นิดเดียว
สวัสดีครับ
มาหาพี่วัด
อันนี้หาดละไม หาดละไมเจ้า
สวัสดีครับบัวยาว how are you โอเค
เสียสตางค์ขึ้นมา10 บาทถึงอันหาดละไม
อะไรนะ
เหรอเหรอ
ขึ้นมาจุดชมวิว ไม่ค่อยมีคนรู้สักเท่าไหร่เนาะจริงๆอยู่บนนี้สวยเนาะ เนี่ยดูสิ
ทำอะไรนะ
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
นี่มาหาพี่วัด
มาเที่ยวมาเที่ยว
10 บาทแล้วดูหินตาในระยะไกล
คุณเมย์คุณเมย์
เห็นหินตาไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันนี้คุณเกียร์คุณเกียร์
อันนี้ขยะข้างล่างขยะ
ขยะ <laughs> หินมีหินด้วย
สวยไหมคิดถึงไหม
พี่วัดอันนั้นอะไรอะครับ
ไหน
ไอ้สีฟ้าฟ้าแดงนะ
อันนั้นคือ beach bag
นี่สมุย
อีกแบ็ค
beach bag
พี่จิ๋วเคยอยู่สมุยอะพี่วัด
เข้าตรงไหนมา
เออจิ๋วเคยอยู่ใช่ไหมเออจิ๋วเคยอยู่เซ็นทรัลไหมอยู่ไหนก่อน
เข้าทางเข้า ใช่
จิ๋วอยู่ไหนแต่ก่อน อ๋อเอออยู่ดีงามใช่
บีดแบ็ค
ตอนนี้มันเป็นอินเตอร์คอน
ตอนนี้ไม่งามแล้วนะ
เป็นอินเตอร์คอนติเนนตัล
คนไปรู้จัก
ลูกกี่คนเนี่ย
ผู้คนหนึ่ง
ลูกกี่คนสามีกี่คนแล้ว
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
อากาศดีมากเลย อ๋อ
เออดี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 กลับไทยบ่อยไหมอ่ะ
I'm sorry
เหรอ แต่ก็ดี
ละไม Beach. We are in เกาะสมุย right now.
มาเที่ยวสมุยดิ
Welcome to Thailand.
พอหมวกฉันปลิวมากเลยอ่ะ
อ๋อ เสียงยังเหมือนเดิม